หนึ่งในเอกอุด้านการทำยำ ให้เขารับพี่เป็นศิษย์ด้วย
พูดกันแบบไม่ปิดเลยนะสำหรับรายการนี้
โห นี่คือโคตรยำเหรอ
อันนี้ลูกชิ้นทอด
ตกใจว่าที่คือโคตรยำต่อแถวยำอันนี้ไม่ไหวนะวันนี้เราอยู่ที่รัชดาห้วยขวางครับวันนี้เราจะมาร้านชื่อว่าโคตรยำกันต้องบอกว่าแถวนี้นี่ปกติเวลานี้คนพลุกพล่านมากนะแต่ที่เราทำให้มาที่นี่เพราะว่ามีร้านยำร้านหนึ่งที่น้องๆชอบสั่งกินบ่อยมากสาวๆกินเยอะมากผมอยากมาฝึกกับเขาเพราะว่าเขาบอกเลยว่าที่นี่เป็นหนึ่งในเอกอุด้านการทำยำวันนี้จะลองมาทำดูว่าเคล็ดลับการทำยำของเขาคืออะไรโอ้โห แวะลูกชิ้นก่อนได้ไหมมีโคตรยำกับลูกชิ้นนะครับที่คนเยอะมากพอๆอุ้ยทำเลดีมากเลยอ่ะนี่คือรถไฟฟ้าใต้ดินห้วยขวางขึ้นมาปุ๊บเจอร้านยำเลยนะครับบอกเลยโอ้โหถูกใจคนไทยแน่นอนจะบอกว่าร้านโคตรยำอ่ะเหมียวพี่ได้ยินชื่อมานานละมีแต่น้องๆออฟฟิศชอบมากินในบริษัทเรามาถ่ายที่นี่บ่อยมากเลยนะเขาบอกว่าที่นี่ยำอร่อยมากพี่ยังไม่เคยกินนะพี่อยากทำยำได้แบบเขาการที่เราไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไงเรามาเรียนจากยอดฝีมือน่าจะดีกว่าวันนี้พี่เลยจะมาขอเขาฝากเป็นศิษย์ให้เขารับพี่เป็นศิษย์ด้วยในการที่จะฝึกทำยำขายได้กี่โมงอ่ะ
เข้าร้านคิวแรกสี่โมงห้าสิบนาที
กรณีไม่อยู่จะข้ามไปคิวต่อไปไม่สามารถ่เรียกย้อนคิวได้คิวแรกคือสี่โมงห้าสิบคุณต้องมารอแล้วแล้วก็ตอนปกติเห็นบอกว่าปิดเที่ยงคืนตีหนึ่งเลยไปดูข้างในกันรบกวนนะครับสวัสดีครับ
ใช่ ใช
ค่ะชื่อโบค่ะเป็นเจ้าของร้านโคตรยำค่ะ
ชื่ออะไรครับ อ๋อ ผมจะบอกว่ารายการที่บ้านมาถ่ายที่นี่บ่อยมากน้องๆสั่งมากินบ่อยมากมากินที่นี่บ่อยมากแล้วมีแต่คนชมว่าอร่อยยำมันเป็นอาหารที่มันแปลกนะมันเหมือนง่ายแต่มันยากผู้ชายอย่างผมไม่ทำไม่เป็นหรอกวันนี้ต้องมาฝากตัวเป็นศิษย์
ได้เลยยินดีค่ะ
เดี๋ยวมาสอนผมทำยำหน่อยเออเดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับข้างในกัน
ได้เลยค่ะ
โหต้องบอกว่าบรรยากาศที่นี่คึกคักมากนะครับผมบอกเลยว่าที่นี่คือยำ festival เหมือนมีคนทำยำแบบเยอะมากวันหนึ่งลูกค้ากี่คนครับเนี่ย
สองถึงสามร้อยคิวค่ะ
เยอะจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมจะต้องเรียนรู้การทำยำจาก
ได้เลยค่ะ
แล้วนี่มีซอสมีอะไรเต็มมากโอ้โหเยอะมากวันนี้สำหรับคนสองสามร้อยคนจริงเดี๋ยวเรามาทำกันนะฮะดีใจมากครับวันนี้จะได้ฝึกกับยอดฝีมือเปิดร้านมานานยังครับ
ได้ สาขาหนึ่งที่จังหวัดลพบุรีครบปีแล้วค่ะนี่เป็นสาขาสองนะคะ
แล้วทำไมอยู่ดีมาทำยำอ่ะ
จริงๆเราก็อยู่ในวงการบันเทิงนี่แหละค่ะทำโชว์ครีเอทีฟอะไรอยู่ที่ Workpoint ค่ะออกรายการที่ Workpoint รายการอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำไมอยู่ดีๆไม่ทำครีเอทีฟแล้วอ่ะ
ไม่ถึงกับครีเอทีฟค่ะแต่เราเหมือนแบบว่าเป็น choreograph ทำนักการแสดงเนี่ยไปแข่งที่ Workpoint จุดกำเนิดคนรู้จักโบเนี่ยจากรายการชิงช้าสวรรค์ทำเกี่ยวกับเสื้อผ้าหน้าผมอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง costume ก็หันมาลองดูอาชีพเสริมแต่กลายเป็นว่าทำไปทำมาอันนั้นเสริม
อันนี้หลักซึ่งต้องบอกว่าขายดีมากในกรุงเทพมหานครผมกล้าพูดว่านี่คือร้านยำ top three นะนี่เปิดมาครึ่งปีเองเหรอครับ
ถ้าห้วยขวางเนี่ยอีกประมาณสักสองเดือนจะครบปีค่ะประมาณสิบเดือน
มีแต่คนชมว่าที่นี่ทำถึงมากคุณโมมาสอนผมหน่อย
วันนี้หมูยอไข่แดงเค็มนะลูกเดี๋ยวทำเป็นสูตรปลาร้าทานปลาร้าไหมคะ
เดี๋ยวนี้ผมเริ่มหัดนะครับเอาแบบร้านปกติเลยผมต้องทำให้ได้อันนี้คือน้ำอะไรครับอะไรอ่ะ
ได้เลย น้ำตาลโตนดค่ะก็มีครัวกลางแล้วที่ทำน้ำอันนี้ออกมาเพราะฉะนั้นทุกสาขาก็จะรสชาติเดียวกันหมด
ผมจะแอบดูไปเรื่อยๆน้ำตาลโตนดหนึ่งกระบวย
ใช่ค่ะ
ต้องเคาะไหมครับจำเป็นไหม
อยากให้น้ำตาลมันออกจากกระบวยให้เยอะที่สุดใส่ปลาร้านะคะ
อ๋อ ปลาร้าจากไหนอ่ะ
ตอนนี้เราผลิตเป็นโรงงานของเราเองแล้วและเร็วๆนี้ค่ะจะมีปลาร้าของแบรนด์โคตรยำแล้วก็มี ambassador เป็นศิลปินเตรียมที่จะออกวางจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
จะเอาเงินไปเก็บไว้ไหนฮะทานโทษ
ปลาร้าเนี่ยเราจะมีสองแบบคือสูตรอ่อนกับสูตรเข้มข้นอันนี้สอนสูตรอ่อนก่อน
ต่อไปคือน้ำปลา
ใช่ค่ะมะนาวค่ะมะนาวเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราใช้มะนาวแป้นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์คั้นหลังบ้านวันละประมาณสิบกระสอบ
แล้วก็ใส่พริก
ถ้าใครเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็อันนี้เผ็ดปกติแล้วก็คนให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
จริงเหรอครับนี่คืออย่างนั้นไม่มีการปรุงอะไรพวกนี้เพิ่มเลยเหรอครับ
ไม่มีค่ะน้ำตัวนี้มันไม่ใช่น้ำตาลอย่างเดียวมันผสมประมาณสิบเอ็ดอย่าง
แสดงว่าความลับอยู่ข้างในน้ำตาลโตนด
อันใช่อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าเป็นนางเอกเป็นสูตรของเราเองเป็นยี่ห้อโคตรยำแล้วตอนนี้
แสดงว่าง่ายละถ้าอย่างผมผมไม่เก่งผมก็ซื้อของโคตรยำไปทำ
ได้ค่ะแล้วเราก็ชิมนิดนึง
แล้วไงต่อครับจากนั้น
ก็ใส่วัตถุดิบได้เลยหมูยอไข่แดงเค็ม signature ของเราต้องบอกว่าหาทานยากยอดมะพร้าวอ่อนค่ะต้องบอกว่าเราเป็นเจ้าแรกๆที่มาอยู่ในยำเลยละกัน
เออ ผมชอบกินมากเลยรู้ป่ะ
มันก็มีมานานแล้วค่ะแต่เพียงแค่ว่ามันจะใส่ไปในส้มตำใส่อะไรมากกว่าที่ไม่ค่อยมีใครนำมาใส่ในยำแล้วก็หอมแขกค่ะข้าวเบาๆเพราะว่าเดี๋ยวใส่ผักไปแล้วเนี่ยมันจะเละจากนั้นก็เป็นผักชีค่ะก็ใส่จานเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ยากอันนี้พี่ไม่ยากเลยได้วิชามาแล้วขอชื่อเมนูทีได้ไหมครับ
เป็นยำหมูยอไข่แดงเค็มค่ะ
มาผมขอลองทำบ้าง
ได้เลยค่ะเชิญค่ะ
ผมเริ่มจากก่อนนี่น้ำตาลในนี้
ค่ะ
น้ำตาลโตนดนะครับหนึ่งช้อนเนาะ เพราะแบบแม่ค้าต่อมานะครับก็คือใส่ปลาร้าอันนี้เป็นรสอ่อนนะหนึ่งช้อนเหมือนกันแล้วก็น้ำปลาแล้วก็มะนาวแต่มะนาวดูดีมากเลยอ่ะว่าไหมครับว่าจริงๆยำเนี่ยสำคัญที่มะนาวเนาะ
ปลาร้า ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
พอใช้มะนาวสดแล้วมันแบบ
มันดีค่ะมันดีอยู่แล้วเพราะว่ากินทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วนี่ก็คือพริกชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก
ค่ะแล้วก็คนค่ะคนต้องคนนานๆคนให้เข้ากันอย่างเงี้ยค่ะ
สำคัญเหมือนกันเพราะเป็นน้ำตาลโตนดที่ข้นๆแบบนี้ถ้าคนไม่เข้ามันไม่มันไม่ถึงเครื่องเนาะกลิ่นขึ้นมาเลยอ่ะคุณโบ
เชิญค่ะ
หืมเฮ้ย <coughs> เดี๋ยวนะปลาร้าเขาอร่อยว่ะ
พูดกันแบบไม่ปิดเลยนะสำหรับรายการนี้เราบอกเลยว่าเปิดร้านแรกๆเราไม่ได้ใช้ปลาร้าตัวนี้เลยพอประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเราต้องคิดแล้วว่าว่าทำยังไงให้ปลาร้าเราแตกต่างกว่าทุกร้าน
ปลาร้าคุณอร่อยจริงๆมันเป็นปลาร้าคนกรุงปลาร้าที่คนกรุงกินได้คนต่างจังหวัดที่มากินก็ชอบเหมือนกันอันนี้คืออร่อยเลย
กลิ่นมันจะพอดี กิน ได้ ใส่วัตถุดิบได้เลยค่ะ
อันนี้จะชื่อเมนูอะไรครับถ้าเป็นกุ้งแบบนี้
กุ้งสองโคตรค่ะกุ้งสุกกระดิบค่ะใส่ลงไป
ใส่
อ่า
คนเลยไหมครับ
แล้วก็ใส่ผักก่อนค่ะแล้วก็ signature ของเราค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันเบาๆ
จริงๆแล้วลูกค้าผู้ชายผู้หญิงคนไหนมามากกว่ากันครับ
ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็เยอะนะ
แต่ผมบอกก่อนนะถ้าเป็นผู้ชายยุคสมัยใหม่อยากจีบผู้หญิงนะครับคุณหัดทำยำนะครับเธอมากินยำบ้านเรามาหมดนะ
นี่นั่นแหละค่ะแล้วก็เทลงได้เลยไม่ต้องคนละค่ะ
โอเคลงได้เลยครับ
อ่า
อาจารย์คนแรกของผมนะครับคุณโบแห่งร้านโคตรยำเมนูกุ้ง
กุ้งสองโคตรค่ะ
กุ้งสองโคตรทำเสร็จไม่รู้หรอกว่ารสชาติเป็นไงเดี๋ยวให้ทีมงานชิมหน่อยมาถึงเวลาการชิมดีกว่าไอชิมของอาจารย์พี่ก่อน เป็นไง
รสชาติสะอาด
รสชาติแบบคนกรุงกินได้คนต่างจังหวัดบอกมันก็ใช่ว่ะมันอร่อยว่ะกินฝีมือลูกศิษย์ก่อน
ได้
ได้ไหม
ได้
อาจารย์ดีถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโบเนี่ยถ้าขายน้ำปลาร้ากับน้ำตาลโตนดพี่จบไปนะรับรองว่าถูกใจแน่นอนซื้อกับเขาได้เลยอ่ะเราได้ความรู้อย่างหนึ่งละในการทำยำเนี่ยก็คือคุณต้องใช้ของที่ดี
ดิบทุกอย่างของเราอะไม่ในราคาต่ำคุณภาพล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน
ถ้าพริกดีมะนาวดีน้ำปลาดีปลาร้าดีออกมาก็ดีพี่ช่วยคนทางบ้านที่ดูอยู่ทำได้นะแต่อยากกินอร่อยอร่อยมืออาชีพคุณมานี่ที่นี่กี่เมนูแล้วฮะ
ตอนนี้น่าจะมีทั้งหมดเกือบยี่สิบสองเมนู
อะไรขายดีสุด
หมูยอไข่แดงเค็มค่ะพอสถานการณ์ปกติจะมีเปิดตัวเมนูใหม่อีกสามเมนูเกี่ยวกับพวกสายคลีนสายออร์แกนิกสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเตรียมตัวเลย
นอกจากนี้ผมเห็นเป็นกล่องด้วยเป็นน้ำยำ
ก็ทำแล้วก็วางนี่แหละค่ะทำทำสดๆนี่แหละค่ะบางทีลูกค้าเยอะฝ่ายจัดเขาก็ต้องการใช้เร็วฝั่งนู้นก็จะทำทานร้านฝั่งนี้ทำกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีมงานกี่คนเนี่ย
เด็กๆน่าจะประมาณยี่สิบกว่าคน
เดี๋ยววันนี้ไม่ได้แค่มาทำนะกินฝีมืออาจารย์ด้วยนะโอเคเดี๋ยวไปนั่งกินโต๊ะกัน
จัดเต็มให้เลยค่ะ ค่ะได้เลยค่ะ
อันนี้คือเยอะมากนะเมนูยำทุกอย่างนะครับตอนนี้บอกเลยว่าเท่าที่ควรจะมี
อันนี้เป็นเมนูใหม่ของทางร้านนะคะเพิ่งเปิดตัวเป็นโคตรกุ้งทรงเครื่องค่ะจึงน้ำจิ้มสองแบบคือแบบซีฟู้ดกับแบบหวานแล้วก็ทานคู่กับเครื่องเคียงก็จะเป็นพวกยอดมะพร้าวกระเทียมโทนแล้วก็หอมเจียวแล้วก็มะระแล้วก็มะม่วงหิมพานต์แล้วก็ใบสะระแหน่
ว่าเหมือนเหมือนกุ้งแช่แต่มันดูน่ากินกว่าเยอะมากกุ้งเขาตัวแบบ
อันนี้เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ
อย่างนี้ที่เท่าไหร่อ่ะ
จานละสามร้อยค่ะ
ไม่แพงเลย
เฉพาะกุ้งก็เกือบโลแล้วค่ะต่อจานนึง
เป็นหนึ่งในอาหารที่ถ้าไม่มีเวลาว่างอย่าทำนะครับที่บ้านมากินเขาดีกว่าเรามาชิมกันดีกว่าไอเหมียวไหมไอชอบกินยำอะไร
กุ้งสดค่ะ น้ำลายไหลแล้วอะ
เหมียวชอบกินอะไร เหมียวหยิบเลย
นัวมาก
ดีนะ
ดีมากค่ะ มันเป็นอาหารที่ผู้หญิงยังไงก็ชอบอะ
ใช่
แซ่บมากเนาะค่ะ
พี่ชอบยอดมะพร้าวอ่อนที่เขาใส่อ่ะใส่แบบเขาอร่อยนะแล้วถ้าคุณไม่ได้กินยอดมะพร้าวอ่อนคุณใส่คะน้าสดแตงเย็นๆได้ถ้าคุณชอบอะไรคุณใส่ไปแสดงว่ายำเนี่ยมันกว้างพี่ว่าได้หลายอย่างพี่ชิมอันนี้ดีกว่าปลาดุกฟู กรอบเหลือเกินฮะกรอบเหลือเกินฮะคุณผู้ดู อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจคือปูอันนี้ชื่อเมนูว่าอะไรจ๊ะ
จริงๆยังไม่มีที่ร้านค่ะที่ร้านคือเป็นปูสุกก็จานหนึ่งปูสดก็จานหนึ่งแต่เนี้ยเราทำเป็นสองโคตรรวมให้
อ้าวแล้วเกิดคนดูอยากกินทำไงอ่ะ
จริงๆก็สั่งได้ค่ะไม่ยากเขียนตรงหมายเหตุได้เลยค่ะว่าขอเป็นผสมสุกดิบ
ดีเลยเหมาะกับผมอยากกินสองแบบเอาเลยนะหยิบก่อนเนาะ อืม อืม หวานเจี๊ยบสุกนะครับ อืมอืมเฮ้ยแต่ว่าพี่โอเคเลยพี่ว่านี้สดแล้วพี่เริ่มสุกกับพี่กินปลาร้าได้มากขึ้นเรื่อยๆว่ะอันนี้พี่ว่าเขาทำได้ดีอ่ะแล้วพอมันมีน้ำยำมีอะไรมันช่วยกินง่ายขึ้นต่อมาอันนี้ดีกว่า นั่งนั่งนั่งพี่ว่าพี่ทำได้ไหมกินเนี่ย นี่โอ้โหนี่คือผู้ชายผู้ฝากชีวิตด้วยกับกุ้งนะครับ เฮ้ยเสาแตกเลยเหรอ เอากล้องกลับไปได้อร่อยมากเดี๋ยวพี่ว่าเรากินไม่หมดหรอกต้องเอากระห่อกลับไปกินแล้วไปแบ่งทีมเสือที่ออฟฟิศด้วยสรุปวันนี้ที่ได้บทเรียนจากการมาฝากตัวเป็นศิษย์ร้านโคตรยำนะครับหนึ่งถ้าคุณทำยำต้องใช้วัตถุดิบที่ดีนะครับถ้าของดีมันช่วยได้เยอะข้อสองคือการปรุงรสถึงนี่เขาจะมีความเขาเรียกสูตรเด็ดของร้านเขาแต่คุณลองปรุงรสน้ำยำดีๆมันมีอะไรซ่อนอยู่เกลือน้ำที่ใช้ลองมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันจะอร่อยขึ้นข้อสามคือการคลุกก็จะน้ำตาลโตนดที่เป็นน้ำตาลข้นๆอ่ะอย่าใส่ใส่ใส่แล้วราดเลยคุณค่อยๆคนให้เวลากับมันนิดนึงเขาคนอยู่เป็นนาทีนะแสดงว่าการคนสำคัญสุดท้ายคือพอใส่วัตถุดิบคลุกเบาๆค่อยๆคลุกให้มันนัวให้มันเข้ากันน้ำยำมันจะเข้าไปในเนื้อกุ้งเนื้อปูต่างๆคลุกเข้าไปนี่คือสิ่งที่ได้จากร้านโคตรยำนี่คือรับค่าเป็นศิษย์ด้วยนะครับอยากดูเคล็ดลับร้านไหนอีกไหมลองพิมพ์มาหน่อยดิอยากเห็นผมไปร้านไหนอยากไปรู้เคล็ดลับของร้านไหนลองบอกมาเดี๋ยวผมจะไปฝากตัวเป็นศิษย์นะครับแล้วก็จะเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากร้านมาฝากวันนี้ก็เดี๋ยวกินก่อนแล้วคลิปหน้าอยากไปไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้น้องอายกับเหนียวไม่ไหวแล้วครับไปกินก่อนบ๊ายบายครับ